พบกันอีกแล้ว พบกันอีกแล้ว ธรรมะจิตสบายสบาย สไตล์หลวงพ่อแดง นันทิโย ด็อกเตอร์ พระครูพิศิษฏ์ประชานาถ เจ้าอาวาสวัดอินทรามนะโยม กิจกรรมก็เริ่มมาตั้งแต่ สามโมงเย็นเป็นต้นมานะโยมนะ มีการ ตัดผม ตัดผม <coughs> เพื่อเป็นปฐมฤกษ์ ให้กับนาคที่จะบวช ถวายเป็นพุทธบูชา ถวายเป็นธรรมบูชา ถวายเป็นสังฆบูชา แก่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ในวันมาฆบูชาปีนี้ วัดอินทรามก็ได้ นาคมาบวชทั้งบวชห้าชีวิตนะโยม ห้าชีวิตเท่ากับห้าทอนะโยมนะ ทอห้าห้าทอ มาเป็นทีมเลยนะโยม มาเป็นทีม แล้วก็ ลงมือ มาให้อุปัชฌาย์บวชเลยนะโยม ก่อนจะบวชคัดเลือกอย่างดีนะโยมนะ ส่งเลขสิบสามหลักไปให้โรงพักท่านตรวจดูซะก่อนว่ามีคดีติดค้างอะไรบ้าง แล้วก็ส่งไปให้โรงพยาบาลตรวจด้วยมีโควิดแถมมาด้วยหรือเปล่า ปรากฏว่า ทุกอย่าง เรียบร้อยบริบูรณ์ ครบทุกสิ่งทุกประการนะโยม บริสุทธิ์ผุดผ่องนะโยมนะ เปรียบเหมือนผ้าขาวอันบริสุทธิ์นะโยม ที่กำลังพูดบรรยายอยู่นี้อยู่ในโบสถ์หินอ่อนนะโยมนะโบสถ์หินอ่อน อาตมาก็โชว์ภาพ หลวงพ่อโตนะโยมนะ หลวงพ่อโต องค์นี้ก็สามสิบกว่าปีนะโยม สามสิบกว่าปี แล้วรอบหลวงพ่อโตนั้นก็จะมีภาพนะโยมนะภาพจิตรกรรมฝาผนัง ในสมัยนั้นเขาตีราคาต้องสองล้านบาทนะโยม อาตมาอยากได้อยากได้เพราะคนเขียนชื่อว่า คุณนิตยาศักดิ์เจริญนะโยมนะ ซึ่งออกรายการ ไตรภพ ซึ่งปัจจุบันมาทำครัวคุณต่อยสมัยนั้นจะจัดว่าใคร เขียนภาพ ในโบสถ์พระมากที่สุดในประเทศไทย นักเขียนภาพ ไม่ใช่เฉลิมชัยไม่ใช่มีเฉลิมชัยมีใคร อีกสามราย ตอบผิดเลยนะโยมไตรภพแถลงการว่า ไม่ใช่ใครเนี่ยโยม คุณนิตยาศักดิ์เจริญเนี่ยบันทึก ชื่อไว้ เขาบันทึกชื่อไว้เลยนะโยมนะ นิตยาศักดิ์เจริญเนี่ยบันทึกชื่อไว้ที่ ที่การเขียนภาพเลยนะโยมนะ นั้นภาพนิตยาศักดิ์เจริญนี่ สุดยอดเลยนะโยมสุดยอด สุดยอดนี่โยมอาตมาฉายให้ดูรอบเลย อาตมาบอกว่าอยากได้นะโยมไม่มีตังค์ วัดอินทรามสมัยนั้นจน จนมากๆแต่อยากได้ภาพราคาเกือบสองล้านนี่แหละ คุณนิตพูดจนคุณนิตยาศักดิ์เจริญใจอ่อนเอาอย่างนี้กันแล้วกันหลวงพ่อ ต่อคำเดียว ล้านสี่แสนโอ้โหโยมสมัยนั้นล้านสี่แสนพศสองพันร้อยสามสิบห้า แล้วหลวงพ่อแดงจะเอาตังค์ที่ไหนโอ้ยเอาเถอะ โยมอุตส่าห์รถมาให้ตั้ง เยอะแยะมากมาย ก็เลยตัดสินใจเอา กัดฟันสู้เลยโยมเนี่ยโยมมาดูได้เลยนะโยมเนี่ยอาตมาถ่าย ให้เห็นเป็นตัวอย่างเป็นไฮไลท์ตัวอย่าง เนี่ยรอบโบสถ์ มีภาพจิตรกรรมฝาผนัง เนี่ย ให้ดูมันพื้นเพดานเลยนะโยมพื้นเพดานก็ให้เห็นเลยนะโยม มีพระหลายวัดท่านมาดู ท่านบอกโอ้ยหลวงพ่อแดงอย่างนี้ใครก็ทำได้อะไรแล้วหลวงพี่ นี่มันสติ๊กเกอร์ทั้งนั้นเลยเนี่ยบนเพดานน่ะ เพราะภาพมันเหมือนกัน เนี่ยโยมดูภาพมันเหมือนกันเทวดาหน้าตาเหมือนกันเขาบอกใครก็ทำได้ติดสติ๊กเกอร์โอ้โหเรานี่หัวเราะเลย คนไม่มีความรู้ด้านศิลปกรรม จิตรกรรมฝาผนังนี่ ก็ไม่อยากจะสอนหลวงพี่เนี่ย ลูกน้องเขียนได้แค่ตัวเทวดานะโยมนะ ลูกน้องเขียนได้แค่ตัวเทวดาจ้ะ โยม แต่คนที่เขียนหน้าตา ของเทวดาไม่ใช่ ลูกน้อง แต่เป็นหัวหน้าคนนิตยาศักดิ์เจริญ มานอนนั่งล้าเขียนเลยโยม นั้นหน้าตาเทวดา เสียงเหมือนกันเดะเลยนะโยมนะ เพราะเขียนคนคนเดียวเขียนนะโยม และในขณะเขียนต้องมีสมาธิด้วยนะโยมนะ ถ้าไม่มีสมาธิเขียนไม่ได้โยม ต้องทำสมาธิก่อนขึ้นจะขึ้นไปเขียน วันหนึ่งได้ไม่กี่ตัวหรอกโยมเทวดากี่องค์กี่องค์ ขึ้นมาทีใดไม่อยากจะลงเลยโยม ดูภาพ โยมก็ถามจริงๆคนนิตยาก็ถามจริงๆว่า ทำไมหลวงพ่ออยากได้ ไอเดียอย่างนี้ก็หลวงพ่อแดงอยู่วัดอินทารามนะโยมวัดอินทาราม ถ้าเทียบ ตามศัพท์ชาวบ้านเรียกพระอินทร์สร้าง หลวงพ่อแดงก็อยากให้เทวดามาชุมนุมที่วัดอินทารามนี่เยอะๆเนี่ย เป็นร้อยองค์นะโยมนะเทวดาที่มาชุมนุมที่ โบสถ์วัดอินทารามเนี่ยเป็นร้อย เป็นร้อยเลยเนี่ยโยม นั้นโบสถ์หลังนี้หลวงพ่อแดงก็จึง ภาคภูมิใจนะโยมนะ ภาคภูมิใจมาก ไม่ใช่ภาคภูมิใจน้อยโยมภาคภูมิใจมากๆเดี๋ยวจะ ให้เห็นรูป อาจารย์ใหญ่โยม นี่คือ ภาพหลวงปู่หยอดชินะวังโส วัดแก้วเจริญนะโยมนะโอ้โหท่านมานั่ง เป็นประธานวางศิลาฤกษ์ให้กับหลวงพ่อแดงโยม นี่ท่านนั่งยิ้ม บอกญาติโยมอาจารย์บุญส่งสัจจาศิลป์ว่า โบสถ์ที่อื่นอาตมาไม่รู้นะโยมนะไม่รู้แต่โบสถ์วัดอินทรามต้องมีรูปหลวงปู่หยอดมานั่งยิ้ม มานั่งยิ้มให้กำลังใจหลวงพ่อแดงเนี่ย อุตส่าห์ไปค้นภาพมาจนได้ภาพดีมาเลยท่านนั่ง อารมณ์ดี ฉันหมากแจบแจบถ้าท่านมากท่านฉันหมากเนี่ยแสดงอารมณ์ดีนี่โยมนี่ นี่ได้เห็นรูปหลวงปู่หยอดแล้วชื่นใจโยม ชื่นใจมาก นี่แหละญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญและใจกุศล ผู้มีศรัทธาภาษาทะมีความเชื่อมีความเลื่อมใส เอาพามาชมรูปใครเอ่ยโยมเนี่ยโอ้ย นั่งยิ้มนี่โยมเนี่ย วันนั้นได้รับสถาปนาเป็นรองเจ้าหน้าอำเภอนะโยม ก็เลยเอารูปนี้ออกมาโชว์เลย ถือว่า ยิ้มอย่างมีความสุขนะโยมนะ ในช่วงหลังนิยมทั้งหลายที่เคยเริ่มงานกันมา วันนี้ครูบาอาจารย์ที่เคยเป็นผอ.ก็มาร่วมงาน บอกตกใจเลยหลวงพ่อทำยังไงล่ะ สมัยเมื่อยี่สิบปีสามสิบปีก่อนนู้นหลวงพ่อไม่ได้อย่างนี้นะ เป็นยังไงนะโยมผอมตัวดำมิดมี ผอมเกลียบตอบแก้มตอบ เครียด จะไม่เครียดยังไงเป็นหนี้โยม ตื่นออกมาก็ต้องมีเจ้าหนี้มารอคอยทวงตังค์อยู่แล้วมันจะยิ้มได้ยังไงอะโยม นี่แต่ปัจจุบันไม่มีเป็นหนี้ใครแล้วนะโยม ปัจจุบันนี้สบายลอยตัวโยม มันก็เลยกิน อิ่มนอนอุ่น มีสุขไม่มีทุกข์นะโยมนะโอ้โห วันนี้ทำงานทั้งวันเลยนะโยมนะ โยมคงนึกว่าเออวันนี้คงจะไม่ได้ยินเสียงหลวงพ่อแดงไม่ได้โยม ลืมอะไรลืมได้แต่ลืมธรรมะจิตสบายสบาย ในยามหนึ่งทุ่มไม่ได้โยม ยังไงต้องพูด จะมากจะน้อย จะร้อยจะช่างต้องพูดโยม พูดเพื่อให้กำลังใจว่าวันนี้โยมเป็นวันมาฆบูชา เป็นวันที่ พุทธเจ้าประกาศ พระศาสนา วันนี้พระองค์ดีใจมากที่พระสงฆ์จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปมาประชุมโดยไม่ต้องนัดหมายโยม พระหลักพันนะโยมนะไม่ต้องใช้เทียบเชิญอ่ะอยู่ๆก็มา แต่ความจริงแล้ว วันนี้เป็นวันที่ ศาสนาพราหมณ์เรียกว่าวัน สิ สิวาวสิวารีนะโยมนะ คนศาสนาพราหมณ์เขาต้องมารวมกันอยู่แล้วแหละแบบนี้ถือว่าเป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวง แล้วพระที่บวช หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปนั้น ก็มาจากศาสนาพราหมณ์นั้นแหละโยมนะแม้แต่พุทธองค์เราก็เป็นพราหมณ์มาก่อน เพราะนั้นมาพราหมณ์ก็ยังมาบวชกับพุทธนึกถึงใครอ่ะ จะไปไหว้พระจันทร์ไม่ได้ พราหมณ์ก็ไหว้พระจันทร์ได้แต่เราเป็นพระอรหันต์จะไปไหว้พระจันทร์ได้ยังไง ก็ต้องมาไหว้พระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่แหละญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญและใจกุศลผู้มีศรัทธาประสาทะ มีความเชื่อมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาโยมก็คงได้เห็น ลายสดในช่วงการเวียนเทียนเนี่ย มันเหมือนฝันไปนะโยมนะ นึกในใจเหมือนกันว่าเราสร้างโบสถ์ ราคายี่สิบล้านนะโยมโบสถ์หลังนี้ราคายี่สิบล้านนะโยม ราคายี่สิบล้านโยมโบสถ์หลังนี้แหละ เพราะวัสดุมันแพงมากนะโยม วัสดุมันแพงมากนะโยม ไม่ใช่เป็นวัสดุถูก โยมลองดูพื้นนะโยมนะเนี่ยอาตมาจะฉายพื้น มันเป็นแกรนิตแดงนะโยมนะ เนี่ยพื้น มันเป็นแกรนิตแดงเลยนะโยม เนี่ย อาตมานั่งตรงพื้นปากประตู เนี่ย เพื่อโยมได้เห็นเนี่ยมันเป็นแกรนิตแดงเลยโยม เป็นแกรนิตสีแดง เป็นแกรนิตสีแดงนะโยมนะเนี่ย ให้โยมได้เห็น ให้โยมได้เห็นว่านี่แหละแกรนิตสีแดง แต่ภาพมันอยู่ที่พื้นนะโยม ตารางเมตรละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะโยม ที่เคยเล่าให้โยมทั้งหลายฟังว่า มันมีแห่งแห่งเดียวในประเทศ เป็นหินต่างประเทศ แต่จำประเทศไม่ได้นะโยม จำไม่ได้ จำประเทศไม่ได้นะโยม เนี่ยโยมเห็นพื้นนะพื้นสีแดง ไม่ได้เอาพรมมาปูนะโยมเนี่ยพื้นสีแดงเนี่ย เป็นแกรนิตแดงนะโยมเนี่ย เนี่ยฉายพื้นให้เห็นเลย เขาบอกว่ามีประเทศเดียวเท่านั้นที่มีแกรนิตสีแดง ค่าภาษีก็แพงล่องเรือมาด้วย หลวงพ่อจะสู้เลย ตารางเมตรเท่าไหร่โยมหมื่น สองพันบาทเอ้า ถูกแพงเอาแดงไว้ก่อน เพราะในพื้นมันใช้แค่ประมาณ ร้อยยี่สิบตารางเมตรเท่านั้นเอง โยมลองคิดสิว่าตารางเมตรละ หมื่นสอง หมื่นสองนะโยมนะสิบตารางเมตร แสนสอง ร้อยตารางเมตรหนึ่งล้านสองแสน หลวงพ่อจะมีตังค์ให้หรือ เอาเถอะหน้าโยม <coughs> เงินไปเที่ยวเดี๋ยวก็มาหาเราเราตั้งใจ เราตั้งใจจะทำความดี หลวงพ่อทั้งหลาย อดีตเจ้าวาดทั้งหลายท่านต้องช่วยเรา เขาต้องช่วยเราต้องช่วยหลวงพ่อแดง สั่งมาเลยโยมยังไม่มีตังค์สักบาท แต่เวลา เจ้าของโรงงานมาเก็บก็มีตังค์ให้เขาผ่อนไปโยมก็ค่อยผ่อนไป เจ้าของโรงงานใจดีนะโยมนะ มีมากผ่อนให้มากมีน้อยผ่อนให้ให้น้อย ถ้าไม่มีบอกงวดนี้อย่าเพิ่งมานะโยมนะ ฟิวช็อตฟิวช็อตพอบอกว่าฟิวมันช็อตก็รู้แล้ว นี่แหละญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญและใจกุศลทั้งหลาย วันนี้เป็นวันมาฆบูชาเป็นวันที่ พุทธเจ้า มีความ เรียกว่าได้ประกาศพระศาสนาอย่าง เสียงดังฟังชัดเลยว่า อนุปวาโท อย่าไปเบียดเบียน ธรรมะพระเจ้าไม่เบียดเบียนใครไม่เบียดเบียนตนเองให้เดือดร้อนแล้วก็ไม่เบียดเบียนคนอื่นให้เดือดร้อน แล้วต้องมีทอทหารอดทนต่อความลำบาก อดทนต่อความตรากตรำอดทนต่อความเจ็บใจ นี่เป็นทางพุทธเจ้านั้นเลยนะโยมนะ ทางนั้นเลยล่ะ สุดยอดสุดยอด มี ทีมงานก็มา ประกบเขากลัวจะเป็นลมนะโยมก็เตรียมยาลุ่งยาลมมา สงสัยพูดเทคนี้จบคงต้อง ส่งโรงพยาบาลแน่แล้ววันนี้งานทั้งวันนะโยม ยาก หลวงพ่อแดงแรงฤทธิ์ประสิทธิเมวันนี้ ลง รอบทั้งสามรอบลงเองเลยนะโยมนะใช้ให้ลูกวัดทำก็ได้ไม่ได้ เราต้องประกาศศักยภาพให้โยมต่างจังหวัดเขาได้เห็นว่า ผู้นำผู้นำภาวะผู้นำนี่อยู่นิ่งเฉยไม่ได้สามจบสามรอบรอบแรกอิติปิโส รอบที่สองสวากขาโตรอบที่สามสุปฏิปันโนนะโยม เป็นยังไงโยมเสียงดังฟังชัดแจ่มแจ้งแดงแจ๋เลย จะถูกจะแพงเอาแดงไว้ก่อนไงโยมนะ ครบสามรอบเสร็จแล้วก็มาโยมตรวจน้ำ ตรวจน้ำ แล้วก็ให้พรโยม อายุโทภรโททีโรวัตโทสุดท้ายจบด้วย อาทิอุณหิสวิชโยธัมโมโลเกนุตโร ด้วยคาถา บูชา การต่อเคาะสะเดาะอายุต่อตา ต่ออายุให้มีอายุยืนยาวด้วยอาทิอุณหิตวิชโยเนี่ยโยมนะ ขนาดเทวดายังหมดบุญได้เลย ต้องมาให้พระเจ้าต่อด้วยคาถาอธิอุณหิตสวิชโยเนี่ย นี่แหละญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลทั้งหลายญาติโยมมาวันนี้คุ้มค่าเลย หลักร้อยนะโยมนะวันเนี้ย นึกในใจว่าโบสถ์ของเรานี่บาเลอร์บาล่าใหญ่โตจะมีคนมาเวียนเทียนไหม ทุกปีก็ไม่เกินยี่สิบสามสิบ พระด้วยก็ห้าสิบ แต่ปีนี้มหัศจรรย์นะโยมนะเนี่ย เพราะว่าโยมมาบวช สาม บวช พระห้ารูปนะโยมแล้วโยมอยู่ยันเลิกแล้วก็ต่อวีซ่าด้วยกัน อย่าเพิ่งกลับนะโยมนะเวียนเทียนก่อน วันนี้ได้บุญสอง ได้บุญใหญ่ สองเด้งเลย บุญใหญ่บวชลูกหลาน ให้เป็นพระ วันมาฆบูชา บุญดับเบิ้ลใหญ่ เพราะโยมอยู่ยันมืดก็เวียนเทียนรอบอุโบสถสามรอบนี่ มันเป็นบุญมันเป็นกำไรอย่างชีวิตมหาศาลเลย เหมือนกับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่มาไม่ได้ก็เวียนอยู่ที่บ้าน ก็ได้บุญเหมือนกันนะโยมนะ ได้บุญ เพราะบุญมันอยู่ที่ใจโยม มโนปุพังคมาธรรมลา มโนปุพังคมาธรรมาธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า มโนเศรษฐามโนมยา ทุกอย่างนั้นมันสำเร็จอยู่ด้วยที่ใจด้วยประการชนีนะโยม วันอาทิตย์จะมีพุทธวิสัชนาวันนี้ อาทิตย์นี้อาทิตย์ยี่สิบแปดนี้ โยมต้องติดตามนะโยมนะ แล้วก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดไลค์กดแชร์ด้วยนะโยม แล้วเทคนี้นะโยมสำคัญที่สุดเนี่ย มาพูดด้วยชีวิตจิตใจเลยนะโยมนะมาทุ่มเทให้โยมเห็นว่า เหนื่อยยากแล้วก็เหนื่อยหายแต่เครื่องหมายความดีที่ได้มาบรรยายในวันนี้ ยังมีอยู่ตามนานเท่านานเท่าชั่วฟ้าดินสลายนะโยม เพราะกองงานเขาเก็บไว้ใน YouTube เลยนะโยมนะ เก็บไว้ในแฟลชไดรฟ์เลยโยม พูดกันตลอด ถึงร้อยปีเลยโยมนะ เทปเทคนี้เก็บกัน เรียกว่า ต่อวีซ่ากันได้ยาวเลยโยม พูดคนเดียวอธิบายคนเดียวแต่ใช้ไปได้ตลอดกาลเลยนะโยมนะ แต่ว่าโยมไม่ได้ฟังสดๆได้ฟังออนไลน์สดๆนี่ถือว่าโยม โชคดี โชคดีมาก เพราะว่า ฟังกันสดๆเลยนะโยมพูดกันสดๆเลย ไม่มีโฉนดมาให้ดูเลยโยมพูดมาจากใจเลยวันนี้ดีใจมากเลยนะโยมนะ ที่ได้บวช อุปสมบทหมู่ก็เรียบร้อย เวียนเทียนก็คนมา มากมาย เต็มโบสถ์หินอ่อนเลยนะโยม เพราะโบสถ์วัดอินทรามนี่สวยงามมากเลยนะโยมนะโบสถ์เราสวยงามมาก ชั้นล่างของเรามีวิหารคดมีพระอรหันต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ นั่งเป็นประธาน เหลืองอลามเลยนะโยมนะ บนพระอุโบสถนี่ก็มีหลวงพ่อโตเป็นประธานมีพระ โมคคัลลาสารีบุตรแล้วก็ยังมีพระอนุจรพุทธเจ้าอีกหลายองค์ เนี่ยก็ถือว่าเป็นที่อนุโมทนา สาธุการแก่ญาติโยมทั้งหลายเป็นอย่างยิ่งต้องขออนุโมทนา สาธุการแก่ญาติโยมทั้งหลายที่ได้ กดแชร์หนึ่งแชร์หนึ่งบุญหนึ่งไลค์หนึ่งบุญนะโยมนะ เนี่ยกดแชร์กดไลค์ แชร์ก็ได้หนึ่งบุญ ไลค์ก็ได้หนึ่งบุญนะโยมนะช่วยกันโยม พุทธศาสนาเราได้ มีความมั่นคง มั่น แล้วก็พัฒนา ถาวร ด้วย เราชาวพุทธต้องร่วมมือร่วมใจกันเป็นหนึ่งนี่นะโยมนะ ถึงวันสำคัญ ทางพุทธศาสนาเราก็มาแสดงพลัง ให้เห็นเลยว่า ถึงจะโควิด สิบเก้า จะยังไม่จบแต่เราก็ไม่กลัว เราก็ป้องกัน ป้องกันการ์ดไม่ตก ออกจากบ้านต้องใส่แมสเลยนะโยมนะ ป้องกันได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เย็นร้อนช้อนกลาง ของใครของมันแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะโยมนี่แหละ อัปปมาโทมัจจุโนปะทังใครประมาทตาย ถ้าใครไม่ประมาทรอดนะโยมนะอย่าประมาท อย่าประมาทอโรคยาปรมาราภาความไม่มีโรค เป็นลาภอันประเสริฐด้วยประการชนิแล ขออนุโมทนาสาธุการแก่ญาติโยมทั้งหลายทางเฟซทางไลน์อินสตาแกรมยูทูบเบอร์เมสเซนเจอร์ที่ได้ เวียนเทียนรอบอุโบสถ พร้อมกับหลวงพ่อแดงเนี่ย และก็ได้สวดอิติปิโสสวากขาโตสุปฏิปันโน พร้อมทั้งตรวจน้ำให้พรหลวงพ่อแดงก็จัดการให้เรียบร้อยโยมสวด อายุโทพระโทให้หนึ่งบทแล้วก็สวด อาทิอุณหิสวิชโยธัมโมโลเกอนุตตโร เป็นคาถาต่ออายุให้ยืนยาว หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดเคราะห์เสนียดจังไรหายไปทันทีสัพพะทนัง สัพพะราพังพวันตุเตราขันตุสุรขันตุ ขออวยพรให้ญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญและใจกุศล ผู้มีศรัทธาภาษาทะมีความเชื่อมีความเลื่อมใสในบวรพุทธศาสนาจงมีความสุข มีความเจริญเชิดช่วงชัชวาลในชีวิตในครอบครัวในหน้าที่การงาน มีอายุวันนะสุขะโภคะภระปฏิทานธนสารธรรมสารสมบัติคิดสิ่งใด ปรารถนาสิ่งใดในทางที่ชอบประกอบแล้วประจำใจอิจิตังปฏิตัง ตุมหังคิปเมวสมิจตุขอความปรารถนานั้นนั้นจงผ่านสำเร็จจงผ่านสำเร็จสมดัง มโนรสความปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเถิด ขอเจริญพร